อ่าโอเค ถึงละ อ้าว สวัสดีครับทุกคน <laughs> ขอต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่ของเราในวันนี้นะครับ รายการแพนพาชิม ใส่เอฟเฟกต์ให้ด้วยนะ <laughs> ก็วันนี้นะครับเราอยู่กันที่แถวเขตท่าพระนะครับผม ข้างหน้าของเราคือภัตตาคารทองฟูนั่นเอง นี่ตรงนี้เลย แล้วก็ดูจากบรรยากาศของวันนี้แล้วเนี่ย คึมๆทั้งวันเลย แล้วเราจะต้องทำยังไงให้เราตื่น ผมก็คิดว่า อืม หมาล่า <laughs> เป็นคนกินเผ็ดไม่เก่งเลย แล้วก็แต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งอ่ะ มีคนป้ายยาเราชวนเราไปกินหมาล่า เอ้ยแล้วแบบวันนี้เราก็เมื่อคืนเราก็แบบเฮ้ยอยู่ดีก็อยากกินหมาล่าทำไงดี ก็เลยมาที่นี่นะครับภัตตาคารทองฟูอยู่ที่ เขตท่าพระนะครับ ซอยรัชดาภิเษกซอยแปดนะครับผมสำหรับใครที่อยากมานะครับ ที่นี่ก็มีพื้นที่จอดให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับผม อ่า พูดถึงหมาล่าที่เนี่ยเขาเป็นหมาล่าเสฉวนแบบ original โดยเฉพาะเลยอยากรู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปข้างในเดี๋ยวจะบอก detail แต่ว่าวันเนี้ย คิดว่ากินคนเดียวก็น่าจะเหงาเนอะตากล้องกินไหม กินใช่ไหมแต่แต่ผมไม่ให้กินนะคุณมาเป็นตากล้องเฉยๆ <laughs> แต่ว่าวันเนี้ยเราสองคนก็ยังไม่พออยู่ดี ผมว่าต้องหาอีกคนนึงมา ใครเดี๋ยวว่าผมลองถามโทรถามก่อนดูสิว่าเขาว่างหรือเปล่าเผื่อแบบว่าเขาอยู่แถวนี้พอดี ฮัลโหลเอ้ยอยู่แถวท่าพระป่ะ จะชวนมากินหม่าล่าหน่อย โอเค อันนี้อีกห้านาทีเจอกันนะภัตตาคารทองฟู เจอกัน ได้เพื่อนแล้วครับทุกคน เดี๋ยวรอดูว่าเมื่อไหร่เขาจะมาถึงนะครับ เขาบอกอีกห้านาที ลงไปรอกันดีกว่า
One hour later.
ฮัลโหล ใกล้ยังอ่ะ อยู่หน้าร้านแล้วเนี่ย ฮะ เข้าร้านแล้วนะ
เอาทำไมไม่รอล่ะ
เอ้า แล้วผมคุยกับใครอยู่อะเนี่ย โอ้
เอาเหรอคุยกับใครอ่ะ
ไม่
เฮ้ย
โอ้ย
เขาสคริปต์มาแล้วเนี่ย
แล้วก็ถือมานะ นึก นึกว่าจะให้เล่นด้วย นี่เราอยู่กันที่ภัตตาคารทองฟูนะครับผม
ทองทองแบบ ทองมันฟูได้ด้วยเหรอ ฟูแล้วป่ะ
ครับ ครับ พัสดุ พัสดุมาส่ง เดี๋ยวผมเปิดประตูแป๊บนึงนะ จริงๆ วันนี้เป็นเทปแรกที่เรามาถ่ายด้วยกันใช่ไหมในช่องของเรา บางคนอาจจะยังไม่รู้จักโน่ ก็เลยจะถามว่าคุณเป็นใครครับคุณโน่
ฮะ เทปแรกเหรอ
สำหรับช่องนี้ไง
ช่องอะไรคุณตั้งตั้งชื่อ
เออสรุปมาช่องไหนคุณก็ยังไม่รู้ใช่ไหมช่อง
เออ
PeterPanCake นะครับผมฝาก subscribe ด้วยนะ
เพิ่งตั้งเมื่อกี้
ตั้งหลายปีแล้วไหมล่ะ แต่ช่องแต่
มีเหรอมีด้วยเหรอ
ช่องมันล้างแล้ว พอเถอะอย่าบูลลี่ช่องผมพอละพอละ กลับมาที่คำถามคุณคุณ โน่ใช่ไหม Nohphouluang
ใช่ครับโนภูหลวง
อ่าอธิบายคือเอาจริงถามหน่อยว่าเราเป็นลูกครึ่งอะไรบ้าง
ผมเป็นลูกครึ่งลาวเวียดนามนะครับ
อ่า
แล้วก็ครึ่งดาวศุกร์ด้วย
อันหลังนี่ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรเป็นเป็นอ่าอ่า
จริงๆดาวศุกร์เป็นสถานที่แห่งคนหน้าตาดีอยู่
ไม่แต่เมื่อกี้ผมถามคุณว่าคุณเป็นเวียดนามใช่ไหมแล้วก็คุณละแล้วแล้วอาหาร
เออ
อาหารเวียดนามกับอาหารลาวเนี่ยต่างจากจีนยังไงคือจีน
ลาวอ่ะจะมีความ
มันเดือดเหรอ
สังเกตได้ชัดจะมีความเผ็ดกว่าแล้วก็
อ๋อ
เค็มกว่า
อืม
รสรสชาติจัดจ้านกว่า แล้วเวียดนามอ่ะจะผักเยอะแล้วก็ไม่ค่อยกินเผ็ด
อ๋อ
เนี่ยคนเวียดนามเนี่ย
ฮะ
คุณอยู่ผิดประเทศนะคุณไม่กินเผ็ด
เอาเหรอจริงผม
คุณต้องไปอยู่เวียดนาม
อาจจะเป็นคนเวียดนามก็ได้ครับ พูดว่าไงภาษาเวียดนาม
ไม่บอก
อ่ะเอ้า ผมคือคนเวียดนามพูดไง
Em là người Việt.
เอ๊ะ <laughs> อะไรนะ
Em là người Việt.
Em là người Việt ถูกปะได้ไหมพอได้อยู่ไหม
ได้อยู่ได้
ดีกว่า
เออทำไมถึงเลือกมากินอาหารจีน
เออทำไมอ่ะ
ทำไมถึงรู้ว่าเราชอบอาหารจีน
คือเรื่องของเรื่องคือมันมีประวัติครับวันนั้นคือตอนนั้นเราของ Loveat nine ใช่ไหมเรามีเวิร์กช็อปกันแล้วก็แบบที่สถานที่ที่หนึ่งที่ที่ใกล้ๆเวิร์กช็อปมันแหละมันเป็นมีหมาเอ้ยหมาล่าร้านหมาล่า
เออร้านร้านเด็ดด้วยนะ
ร้านอาหารจีนเออแล้วก็แบบบอกเลยว่าคุณอะป้ายยาผม
จริงเหรอ
คือเออ
ไม่เคยกินอาหารจีนใช่ไหมตอนตอนนั้นอ่ะหมายถึงตอนนั้น
ไม่ไม่ใช่ไม่ คือไม่เคยกินหมาล่า
จริงเหรอ
เออจริงแล้วพอเราได้รู้จักกับร้านนี้ร้านทองฟูเนี่ยต้องบอกเลยว่าหมาล่าของเขาเนี่ยเป็น
อืม
สไตล์ original ของเสฉวนโดยเฉพาะเลยถ้าเกิดคุณเข้าไปเนี่ยเดินเข้าไปนะเชฟเนี่ยไม่พูดภาษาไทยกับคุณเลยนะ
อ้าว
คือ
พี่ครับ พี่
จะไปเรียกเชฟเหรออ่าเรียกไงวัตถุดิบแล้วก็เชฟเนี่ยก็คือเหมือนยกครัวมาจากจีนเลยน้ำซุปตรงเนี้ย
อืม
อ่าเขาใช้เวลาเขาเรียกว่าอะไรเคี่ยวใช่ไหม
อืม
สี่ชั่วโมงเลยนะแล้วก็คือพิถีพิถันพิเศษ รวมแล้วเนี่ยเยอะกว่าค่าตัวคุณในเทปเนี้ย
จริงเหรอ
ใช่
ไม่มีเว้ย
เอาไม่มีครับ
ไหนค่าตัวไม่เห็นมีเลย
ดีไหม ก็นี่ไงมามาเลี้ยงอาหารแทนเออโอเคไหมอ่ะ
อ่ะโอเค ไม่จริงๆเขาแอบจ่ายใต้โต๊ะ
ผม ผมแล้วทำไมเราถึงชอบกินอาหารจีนทำไมถึงชอบกินหม่าล่า
ก็ชอบอ่ะคือมันชอบอ่ะทำไง
เออ
ต้องมีเหตุผลด้วยเหรอ
เออชอบชอบกินหม่าล่าชอบกินกินเราด้วยไหมล่ะ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าไหมเพื่อเราจะเรียกว่าลองท้องก่อนที่อาหารจีนที่เหลือจะมา
อืม เราต้องใส่อะไรก่อน
ได้
ใส่ผัก
อ่ะคุณเป็นโปรคุณแนะนำหน่อย
ไม่ปกติจะใส่ผักก่อน
ใส่ผักก่อนใช่ไหมเริ่มเลย เอานี้ลงก่อนนะครับ
ไม่ได้มันมันสุกเร็ว
อันนี้มันต้องใส่ถึงก้านปะ
กินหนึ่งพันบาทขึ้นไปเนี่ยจานนี้ถึงจะมาให้
ไม่รู้ใส่ไปแล้ว
แล้วร้านเนี้ย น้ำจิ้มเด็ดมาก
ยังไงครับคือที่บอกว่าน้ำจิ้มงาของที่นี่มันจะออกรสชาติยังไงนะ หวานหวานใช่ไหม แล้วก็เป็น signature ของที่นี่ใช่ไหม
เป็นคนไม่ชอบกินหวานมาก แต่ร้านเนี้ยมันไม่หวานมาก
อ๋อ โอเคถือว่าโอเค
ถือว่าโอเค
แล้วน้ำจิ้มดำอ่ะ
ที่ทำยังไม่ได้ลองเลย
ผมชิมดู ผมว่ามันน่าจะมีความแซ่บ อืม
คนกินมันแซ่บอะเนาะ
เปรี้ยว แซ่บซ่า ผมว่ากินกับ หมูอะไรเนี้ยลงมาจิ้มเนี่ยน่าจะอร่อยเลย
แซ่บกว่าเราอีกเหรอ
แซ่บกว่าครับ เออแต่ว่า ซอสน้ำจิ้มงาน้ำจิ้มงาที่เนี่ยคือไม่ไม่หวานมากจริงๆแล้วก็มีความเหมือนแบบ
แล้วด้านนี้คือไม่มีใครใส่อะไร
peanut butter อ่ะ เออชอบนะ ถั่ว
ใช่ไหม
เป็นงาจริงๆ ตอนนี้เดือดละ
อร่อย ต้องกินแล้วล่ะ
นี่ โอ๊ะโอ๊ะ
นี่ทำไมเราชวนกันมากินสองคน
ฮะ
ไม่เหงาเหรอ
นี่ไงมีตากล้องอีกคนนึง
โอเค
แต่ว่าโน่รู้ไหมตอนนี้จริงๆอ่ะถ้าเกิดจริงๆก็เสียดายเหมือนกันนะถ้าเกิดตอนนี้เรามีหนึ่งสองสามใช่ไหมจริงๆถ้าเกิดมีคนที่สี่เข้ามา
เออ ใครวะ
ทางร้านมีโปรโมชั่นอยู่
รีบชวนเพื่อนเลย
ชวนเลยไหม
ชวนตอนนี้เลย
ไม่ค่อยมีเพื่อนนะเดี๋ยวทำไงดี
พี่
เดี๋ยวให้ผมอธิบายโปรโมชั่นก่อน
พี่สาวน้องสาวก็ชวนมาเลย
น้องสาวเหรอ เนี่ยสุดท้ายโปรก็ยังไม่จบแล้วคุณเขาก็กินแล้วแต่ไม่เป็นไรแต่
อ้าวทุกคนครับเดี๋ยวผมบอกโปร
อ่ะอ่ะยังไงยังไง
ไม่งั้นเขาก็จะงอนแล้วเขาก็ไม่ให้ผมกินนะครับ
อ่ะอ่ะยังไง อ่ะอ่ะ
ถ้าใครมาครบสี่คนนะครับหรือว่าสี่ท่านนะครับจะได้
ถูกต้อง ครับ
รับพิเศษไปเลย
อืม
หูฉลามคนละที่นะครับ
อืม
แต่มีพิเศษกว่านั้นอีก
อ่ะยังไงครับ
ถ้าใครมาสี่คนแล้วกินครบ หนึ่งพัน บาทนะครับ
หนึ่งพันบาท
ก็จะได้ทั้งหูฉลามแล้วก็เป็ดปักกิ่งไปเลยนะครับ
ใช่แล้วเป็ดปักกิ่งไปเลยอีกหนึ่งที่ครับผม
นี่คือเน้น
เน้นๆเลยตอนนี้ใครสายหูฉลามใครเป็ดปักกิ่งเนี่ยต้องมาแล้วตอนเนี้ยเออชวนเพื่อนมาเยอะๆเลย
ๆอืม
จากสี่คนเป็นแปดคนเป็นอะไรมาเพราะที่นี่เขาพื้นที่รองรับอยู่แล้วครับมาได้เลย
เฮ้ยคิดออกแล้ว
ฮะ
เมื่อวานคุยกับยายใหม่ยายใหม่บอกทำงานแถวนี้ ชวนเลยโทรไปชวนโทรไปชวนโทรไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้โปร
น้องเนี่ยนะทำงานแถวนี้ ถ้าเกิดถ้าเกิดจริงๆน้องถ้าเกิด ได้ได้เดี๋ยวลองโทรดู คุณลองกินเกี๊ยวดู
น้ำจิ้มอร่อยอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
อันไหน
อันเนี้ยที่ เพิ่งเคยกิน เพิ่งเคยกินอ่างาผสมถั่วถั่วเหลือง
รสชาติเป็นไงบ้าง
เขาบอกว่าดีไง คืออธิบายไม่ถูกอ่ะรสชาติของงาเป็นยังไงวะมัน
มันจะหอมหอม
มันจะ
หอมหอมหอมมี texture ที่แบบว่า
มันจะมันมันอ่ะ
อ่าอ่า
มัน ไม่หวานมากแล้วก็
มันมันอย่างเงี้ย จริงๆตอนเนี้ยรอเป็ดปักกิ่ง แล้วก็รอยาไหมอยู่ ดูว่าอันไหนจะมาก่อนกัน
ขออนุญาตเสิร์ฟนะคะ
เฮ้ย เอาเป็ดปักกิ่งมาแล้ว เอาเอาเป็ดขอบคุณครับน้อง เอาเดี๋ยวเอาหูฉลามมาด้วยนะครับ
เอ้า พนักงานเสิร์ฟหน้าคุ้น
ค่ะก็สวัสดีค่ะเฮียใหม่
พอเถอะ อ่าขอต้อนรับ
เย้
ยายไหมอย่างเป็นทางการนะครับผม
ๆครับแล้วนี่ก็คือหูฉลามนะครับอย่าลืมนะครับต้องมาครบสี่คนก่อนแล้วก็ ถ้าจะกินเป็ดปักกิ่งด้วยก็ต้องกินให้ถึง หนึ่งพัน บาท
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนถึงอยู่แล้วอ่ะ มากันทั้งสี่คนเออ
ใช่สี่คน
ยังไงก็ได้
แต่ว่าจริงๆได้ทุกคนเลยนะถ้ามาสี่คนก็คือได้คนละถ้วยเลย
ใช่ไหม อ๋อ
อ่ะ
เอออ่าอ่าอย่างที่สองที่เราได้ไงเป็ด
อ่ะ ก็คือ
นี่ทาดาเป็ดปักกิ่งตรงนี้ ซึ่งโอเค ทุกคนอาจจะดูว่าเฮ้ยทำไมน้อยจัง ไม่ใช่นะ คือ
เมื่อกี้แอมกินไปแล้ว
กินกินไปแล้ว คนนี้ก็กินไปแล้ว คนนี้ก็กินไปแล้ว นี่ก็กินไปแล้ว
ไม่ใช่อย่ามาใส่ร้าย
อะไรคุณอย่ามา
ตรงๆเปิดกล้องวงจรปิดสิคะ
ตัวเองกินเอง
เออ นั่นแหละ มีปะ
เดี๋ยวเราจะซวยไปด้วยนะ
อุ้ย
ก็อันนี้เมื่อกี้ชิมไปแล้วก็บอกเลยว่าสุดยอดอีกเหมือนกันนะ ของชอบเลยเป็ดปักกิ่งนะนะ แล้วก็
แล้วก็มีเมนูอื่นๆด้วยโนนค่ะ
อ่าตอนนี้เมนูมาครบแล้ว
เอามาแล้วเหรอ
ใช่มาครบแล้ว
เป็นไงอธิบายหน่อย
อ่ะไหมจากทางฝั่งทางนี้ก่อนนะคะอันนี้เป็นหมูสามชั้นน้ำแดงค่ะ
ว้าว
เมื่อกี้เขาบอกว่าได้
มันพิเศษยังไงอันเนี้ย
ได้จริงๆไขมันออกไปแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่า
จาก
จากร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เอ้ยจากสี่ร้อย แต่ว่าดูแล้วก็คือแบบยังยังมีความมันอยู่เนาะก็คือแบบ
ฉ่ำเนี่ย
ยังดูฉ่ำอยู่
ไม่เขาบอกว่ามัน
เออ
มันมันเหมือนมันเว้ยมันนุ่มแต่มันไม่มีไขมัน
ใช่
จานที่สองคือมะเขือยาวผัด
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานมะเขือยาว
แล้วมันพิเศษยังไงอันเนี้ย
พิเศษยังไง
ก็มันอร่อย
แต่ว่าในเมนูจริงๆเขาเขียนว่าเป็นเฟรนช์ฟรายนะ เฟรนช์ฟรายมะเขือยาว
จริงเหรอ อ่า
ซึ่ง เราว่าคนที่ชอบกินเฟรนช์ฟรายแล้วก็ชอบแบบสาย healthy แล้วก็ผักเนี่ย อันเนี้ยต้องลอง
ต่อไปเหรอมันคือถั่ว ผัดพริกเกลือ
ถั่วแขก
เอาไม่ใช่
ตัวแขกผัดพริกเกลือ
ถั่วแขกผัดพริกเกลือคั่วพริกเกลือค่ะ
อ่า
ใช่อันนี้
ชื่อถั่ว
อ่า
อันนี้ก็คือเต้าหู้ผัดพริกเกลือ
อ่า
แล้วจะบอกว่าทั้งสี่จานเนี้ยจริงๆเป็น signature
นี่
ส่งตรงจากเสฉวนเมื่อกี้เลยเพิ่งลงเครื่องมาเมื่อกี้เลย
เออ ใช่
แล้วก็เนี่ย
เสฉวนอยู่ไหนนะ
กินไหม
ไหม เอาอะไรให้หน่อยสิ
ได้ค่ะคุณหนูใหญ่ แต่พูดนี้
ไม่ต้องมาแย่งงานพายุ
แต่พูดนี้
ผมแค่ทำตามหน้าที่ของผมนะครับ
อุ้ย
หยุดพูดอย่างนี้สักทีได้ไหม
คืออะไรอ่ะ
แต่เราอุ้ยแต่เราว่ามันบังเอิญนะ
อุ้ยพายุบังเอิญจังเลยนะคะ
บังเอิญจริงๆเลยที่วันนี้ยายใหม่มาอยู่เนี่ย
ไม่แต่จริงๆทุกคนสังเกตปะว่าเวลาใบบัวเจอพี่พายุอ่ะจะมีวลีเด็ด
ว่า
อุ้ยบังเอิญจังเลยนะคะ ร้อนร้อนมาก ร้อนมาก
คน หมูเพิ่งขึ้นมาเลยจากน้ำดับยังไม่ได้กิน
อุ้ยอร่อยอ่ะ อร่อยมาก
อะไรล่ะ
เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะโรตีสายไหมอ่ะ อยากกิน
ทำไมตอนเรา ทำห่ออะไรเขาไม่อินเสิร์ตหรือว่ามือเราไม่สวย นี่เขาต้องกินอย่างนี้
แล้วก็กินอันนี้เข้าไปแล้วก็จับแป้งเข้ามากินต่อ
ครับ
แล้วแต่ถนัด
หนึ่งสองอืม
แล้วก็มาจบคลิปนี้กันเนาะแล้วเราก็จะไปกินของหวานต่อนะครับ
จบคลิปเลย
แต่จะเป็นที่ไหนคงต้องขอเป็นความลับนะครับ เพราะว่าคลิปน่าจะยาวเกินไปแล้ว
สุดท้ายฝากร้านหน่อยครับน้องยายไหม
ก็ขอฝากที่ด้วยนะคะภัตตาคารทองฟูค่ะทุกคนอยู่ที่
เขตท่าพระซอยรัชดาภิเษก
อืม
แปด
แปดนะครับแล้วก็อยู่ห่างจากเดอะมอลล์แค่สามร้อยเมตรเท่านั้นครับผม
ใช่
ครับสุดท้ายให้
อย่าลืมอย่าลืมโปรโมชั่นทุกคนอ่าย้ำอีกทีหนึ่ง
อ่า โปรโมชั่นในช่วงนี้นะครับถ้าเกิดมาสี่คนรับไปเลยหูฉลามคนละที่
หนึ่งพันบาท
และถ้ากิน หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับก็จะได้เป็ดปักกิ่งมาอีกที่หนึ่งด้วยรับรองว่าคุ้มแล้วก็อร่อยแน่นอนครับผม
ใช่ค่ะ
อือหือ
สุดท้ายฝากผลงานของพวกเราหน่อยนะ
อ่าให้
ครับ ก็ขอฝากผลงานของพวกเราสามคนนะครับ อยู่ในเรื่องเดียวกันด้วย Love at Nine
โอ้ my คน
Oh My Sunshine Night Baibua เรน และก็พายุนะครับ สุดท้ายก็ขอฝาก ไอ จี น้อง Baibua น้องยายใหม่ครับเชิญ
อ๋อ <laughs> ขอฝากนะคะ ก็ช่องทางการติดตามของใหม่จะมี Instagram Twitter แล้วก็ TikTok นะคะ ชื่อเดียวกันหมดเลยเยไหม .china ค่ะ
ครับของของผมก็คือ
ยอด
Nohphouluang นะครับ เขียนต่อกันเลย N O H P H O U L U N G ครับ
ครับสำหรับผมเจ้าของช่องก็ไม่ต้องฝากแล้วครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ใน description ข้างล่างนะแล้วก็ขึ้นอยู่ตรงนี้
เราเป็นแขก เราเป็นแขก
พอละ แล้วก็แฟนคลับของทั้งสองคนนี้ก็
โอเคตัดทิ้งไปเลยครับ
ไอ้อะไรล่ะ โอ้โอเค
คุณเป็นเจ้าของช่องแล้วนี่
ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย เนี่ยมีคนหิวเนี่ย เด็กกล้องคนนี้โอเคนะ
อืม
ยืนนิ่งๆอย่างเดียวเลย กดกด record เป็นไหมเนี่ย
เป็น
จริงๆด้วย
ทำไมมันอ่อนตรงนี้ นี่รอนานแล้วนะ รอนานแล้วนะ
รออะไร
เราใหญ่ใหม่เนี่ย
เนี่ยรอเมื่อไหร่ยายใหม่จะเข้าเนี่ย
เอยโย
เฮ้ย มาเร็วเหมือนโกหก
เฮ้ยเฮ้ย